สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
กลับมาพบกับครูกวางและหนูแมรี่เช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมนิทานแสนสนุก MV Kids Story ค่ะ
MV Kids Story ค่ะ
หนูแมรี่คะ หนูแมรี่ชอบร้องเพลงหรือว่าชอบเต้นบ้างหรือเปล่าคะ
แมรี่ชอบเต้นมากค่ะ แล้วก็ชอบร้องเพลงด้วย ลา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  แต่ว่าร้องเพลงทีไรเพื่อนๆก็มักจะบอกว่าเต้นอย่างเดียวดีกว่าค่ะ
เป็นงั้นไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้ครูกวางจะแนะนำให้รู้จักกับคุณเพนกวินค่ะ เขามีการแสดงมาให้พวกเราได้ชมกันด้วยนะคะ อยากชมหรือเปล่าคะแมรี่
อยากชมค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากชมกันหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานเรื่องการแสดงของคุณเพนกวินกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
คุณเพนกวินจะเปิดการแสดงพิเศษ แต่คุณเพนกวินก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแสดงอะไรดี คุณเพนกวินเดินไปเรื่อยๆ เห็นคุณลิงกำลังหมุนตัว
น่าสนุกดีจัง
แล้วคุณลิงก็ชวนคุณเพนกวินมาหมุนตัวด้วยกัน
มาพวกเรามาหมุนด้วยกัน ให้ทุกวันเบิกบานสดใส หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา หมุนไปข้างหน้าแล้วก็หมุนไปข้างหลัง หมุนทุกวันร่างกายแข็งแรง
โอ้โห สนุกจังเลย
คุณเพนกวินเดินไปเจอคุณกระต่ายกำลังกระโดด
น่าสนุกดีจัง
แล้วคุณกระต่ายก็ชวนคุณเพนกวินมากระโดดด้วยกัน
มาพวกเรามา กระโดดด้วยกัน ให้ทุกวันเบิกบานสดใส กระโดดไปทางซ้าย กระโดดไปทางขวา กระโดดไปข้างหน้า กระโดดไปข้างหลัง กระโดดทุกวันร่างกายแข็งแรง
เย้ สนุกจังเลย
คุณเพนกวินเดินไปเจอคุณช้างกำลังโยกตัว
น่าสนุกดีจัง
แล้วคุณช้างก็ชวนคุณเพนกวินมาโยกตัวด้วยกัน
มาพวกเรามา มาโยกด้วยกัน ให้ทุกวันเบิกบานสดใส โยกไปทางซ้าย โยกไปทางขวา โยกไปข้างหน้า แล้วก็โยกไปข้างหลัง โยกทุกวันร่างกายแข็งแรง
ว้าว สนุกจังเลย
ในที่สุดก็ถึงวันที่คุณเพนกวินเปิดการแสดง ผู้ชมรอชมด้วยความตื่นเต้น การแสดงเริ่มแล้ว คุณเพนกวินทั้งหมุนตัว ทั้งกระโดด ทั้งโยกตัว
หมุนหมุนหมุน กระโดดกระโดดกระโดด โยกโยกโยก
เพื่อนๆ ชอบอกชอบใจกันใหญ่ แต่การแสดงยังไม่จบหรอกนะ คุณเพนกวินชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยกัน
มาพวกเรามาสนุกด้วยกัน ให้ทุกวันเบิกบานสดใส หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา กระโดดไปข้างหน้าแล้วก็โยกไปข้างหลัง สนุกทุกวันร่างกายแข็งแรง
ช่างเป็นการแสดงที่สนุกจริงๆ
ขยับตัวไปตามจังหวะเสียงเพลงที่ทั้งสนุกสดใส และช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ชวนเพื่อนๆ มาขยับด้วยกันยิ่งสนุกสนานและมีความสุข
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ
ครีบขวา
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ ครีบขวา ครีบซ้าย
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ
ครีบขวา ครีบซ้าย
เท้าขวา
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ ครีบขวา ครีบซ้าย
เท้าขวา
เท้าซ้าย
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ
ครีบขวา ครีบซ้าย
เท้าขวา
เท้าซ้ายพงกหัว
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินปฏิบัติ ครีบขวา ครีบซ้าย
เท้าขวา
เท้าซ้ายพงกหัว
หมุนตัวด้วย
โอเพนกวินเต้นรำพวกเราชอบทำตามเพลงสายสะบัดกันเองคลื่นเพลงเพนกวินสนุก
เพนกวินทั้งหมดตรง เพนกวินเลิกแถว
โอ้โห การแสดงของคุณเพนกวินสนุกมากๆเลยนะคะ หนูแมรี่ต้องไปฝึกเต้นตามบ้างแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะหนูแมรี่ และเด็กๆที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมไปฝึกเต้นตามกันด้วยนะคะ เพราะการเต้นก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อารมณ์แจ่มใสด้วยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะครูกวางและหนูแมรี่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ